สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำเครื่องรางล้านนานะคะ ที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นอิ่นเงินล้านนะคะ รุ่นสมทบทุนมุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรม วัดดอนมูล อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่นะคะ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ สำหรับความเชื่อทางล้านนานะคะ อิ่นก็จะเป็นเรื่องของเสน่ห์นะคะ เรื่องของการใช้เสน่ห์ เมตตามหานิยมนะคะ แต่ปกติแล้วถ้าเป็นอิ่นโบราณดั้งเดิมเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ พูดตรงๆก็คือมันเป็นของนะคะ เป็นการเล่นของอย่างหนึ่งก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามรักหลงนะคะ หลงไหลในเสน่หา มีเสน่หาสิบแปดบวก มีเสน่หาสิบแปดบวกนะคะ เป็น มันเป็นความเชื่อนะคะ อันนี้มันเป็นความเชื่อทุกคนต้องใช้วิจารณญาณนะคะ สภาพนะคะโดยรวมสวยสมบูรณ์นะคะ เทียบกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่านะคะ อิ่นนะคะ มีความสูงน้อยกว่าเหรียญสิบบาทไปพอสมควรนะคะ สำหรับนะคะ อิ่นนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีกล่องมาให้ด้วยนะคะ นี่คือกล่องเขานะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ถามหาอิ่นมาตลอดก็ทักได้เลยนะคะ อิ่มแจ้งราคาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ตรงคำอธิบายใต้คลิปแจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ เฟซบุ๊ค พระเครื่องนะคะ ทัก เมสเซนเจอร์ ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดี